เฮ้ยทุกคนผมได้ยินเสียงกระดิ่งเราถึงเวลาที่จะต้องเดินไปขายแบบจริงจังในสำเพ็งน้องๆกินไอติมไหมฮะผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังครับไม่ง่ายนะพี่เขาจ่ายตังค์หรือยังฮะ ยังไม่จ่ายตังค์เลยครับกลับมาก่อน ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ EP 3 แล้วนะฮะบอกเลยว่าวันนี้ อากาศเป็นใจเหลือเกินนะฮะฝนก็ไม่ตกแต่แดดร้อนมากนะครับผมและก็วันนี้ผมมีอีกหนึ่งอาชีพที่ผมอยากจะลองทำนะทุกคนก็อยากจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ รถเข็นไอติมอ่ะเขาเรียกอะไรครับคนขายไอติมใช่ไหมใช่ผมอยากเป็นอาชีพนั้นอยากจะลองทำดูว่าแบบถ้าเราตักไอติมเนี่ยเหมือนลองขายไอติมดูมันจะเป็นยังไงแต่ว่าที่ยากกว่าการขายไอติมคืออะไรรู้ไหมฮะหาคนขายไอติมให้เจอก่อนอันนี้ยากกว่าครับเดี๋ยวลองดูฮะผมจะเดินไปละแวกนี้เดินไปเรื่อยๆสักเจ้าอ่ะมันต้องมีแหละคนขายไอติมอ่ะทุกคนไปฮะเดี๋ยวเราไปดีกว่า บอกเลยนะครับว่า เขาว่ากันว่าฝนตกต้องเปียกถูกปะแดดร้อนเอ้ย ทุกคนเคยได้ยินใช่ป่ะว่าจะเปียกได้ต้องฝนตกถูกป่ะจริงๆฝนไม่ต้องตกก็เปียกได้นะแดดร้อนก็เปียกได้นะเนี่ย ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมหลุดมาอยู่ตรงแถวไหนของคำว่าพาหุรัตน์แล้วอ่ะเดินจน เฮ้ย ทุกคนผมได้ยินเสียงกระดิ่งทุกคนผมได้ยินเสียงกระดิ่ง เฮ้ย รถขายผลไม้ฮะไม่ใช่รถไอติม ระหว่างที่ผมเดินมา ผมตั้งใจมาเดินหาร้านไอติม เจอแต่ร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็เยอะแยะเต็มไปหมดผมหิวข้าว เนี่ยทุกคนดูดิตอนนี้เขาก็ไข่ไก่ทอดอย่างเงี้ยทุกคนโอ้โหใครจะไม่หิวมั่งอ่ะ เฮ้ย ทุกคน อันนั้นใช่ไอติมป่ะ เฮ้ยขอข้ามไปดูก่อนทุกคนขอข้ามก่อนเจอร้านขายไอติมแล้วแต่ว่า ผม โอ้โหเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรจริงๆผมเจอร้านขายไอติมแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าพี่เขาจะยอมให้ผมไปช่วยเขาขายเปล่าอะสวัสดีครับพี่ ผมอยากซื้อไอติมครับพี่ผมดีใจมากขอบคุณครับอันนี้กี่บาทฮะ
ที่5 บาท
ถ้าผมยังไม่มีเงินจ่ายพี่อะแต่ว่าผมช่วยพี่เดินเข็นขายได้ปะ
ได้ครับ
เฮ้ยได้เหรอทำไมพี่ใจดีจังพี่ครับก่อนที่เราจะเริ่มเดินไปขายเนี่ยผมต้องเรียนรู้ skill สักนิดนึงผมขอลองได้ไหม
ลองได้เลยครับ
เขาบอกว่าคนที่ออกกำลังกายเล่นกล้ามนี่มีโอกาสที่ทำให้ตักไอติมเก่งขึ้นจริงไหมพี่
ข้อจะแข็ง
จะแข็งแรงใช่ไหม แบบนี้ได้ไหมครับพี่อย่างนี้ได้กี่คะแนนเนี่ย
60ได้
ประมาณ 60% ถ้าลูกมันขนาดไม่เท่ากันอย่าว่านะครับเพราะว่าเป็นมือใหม่ผสมรวมมิตรไปหน่อยๆนะครับเพราะว่ามันเกยกันฮะ โอเคครับ ผมบอกเลยว่านี่คือไอติมถ้วยแรกในชีวิตของผมนะครับว่าเราถึงเวลาที่จะต้องเดินไปขายแบบจริงจังในสำเพ็งผมตื่นเต้นกับการเห็นคนเยอะๆพร้อมแล้วไปดีกว่าครับไปทุกคนไปพร้อมพร้อมพร้อม พี่รู้ป่ะผมอ่ะ รู้จักไอติมไผ่ทองแต่ผมยังเป็นเด็กกระจิตลิดเลยอ่ะผมตอนแรกผมคิดว่ามันไม่มีขายแล้วด้วยซ้ำพี่แล้วผมบังเอิญมาเดินเจอพี่ผมรู้สึกว่าโหโชคดีมาก วันนี้เราจะขายได้ถึง100ถ้วยไหมพี่วันนี้ได้ประมาณกี่ถ้วยแล้ว เฮ้ยได้ครึ่งทางแล้วเหรอเราจะต้องช่วยพี่ขายให้ได้อีก50ถ้วยพี่ก็จะได้มีกำลังใจในการทำงาน เอาละครับตอนนี้มีคนสั่งไอติมด้วย รับไอติมรสอะไรครับ อะไรก็ได้ใช่ไหมครับพี่โอ้โหพี่คนน่ารักมากเลยไอติมรสอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะช่วยพี่เขาเดินไปเสิร์ฟแล้วกันถ้วยแรกผมจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังครับ ทานให้อร่อยนะครับพี่ขอบคุณนะครับผมขออนุญาตนะครับขอบคุณครับ พี่รับไอติมรสอะไรฮะ
เนี่ยช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอฮะ โอเคพี่ผมจัดให้ ครับ ขอบคุณครับพี่สุขภาพแข็งแรงฮะเราขายได้2ถ้วยแล้ว บอกเลยไม่ง่ายนะไปครับสู้ต่อเรายังมีเป้าหมายยาวไกลเมื่อกี้พี่เขาบอกว่า ถ้วยนี้น้องไม่ต้องตักเดี๋ยวน้องไปเสิร์ฟให้พี่พอเดี๋ยวลูกค้าพี่จะหายหมดพี่คนสวยคนนั้นใช่ไหมพี่คนกลางไปฮะ ขอโทษครับพี่สั่งไอติมใช่ไหมครับ ครับ
พี่มีรสอะไรมั้งคะ
มีกะทิฮะรวมมิตรวานิลาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เผือกมีหมดเลยครับ
ยกเว้นเผือกไม่เอาพี่
อ๋อไม่เผือกอันนี้พี่ด่าผมป่ะไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะอ๋อโอเคครับแต่พี่รู้ป่าวว่าที่เนี่ยมีอร่อยกว่าไอติมอีกนะ
จริงเหรอ
จริง เอ้าถ้าไม่เห็นเล่นเหมือนที่เตรียมกันไว้เลยครับ <laughs> เราเล่นก็เราเล่นพี่เหมาเลยไหม
ฮะฮะฮะ
พี่เจ้าของเขามองอยู่เนี่ยเหมาได้หมดกลับบ้านเลย
เจ้าของเหมาไหมเจ้าของ
เอ้ย เอ้ยพี่
เอาไว้เจ้าของ
<laughs> ทุกคนครับเขาบอกว่า เหมาไม่ใช่ปัญหานะฮะปัญหาอยู่ที่คนจ่ายใส่ช็อกโกแลตไหมฮะ
หนูอยากได้มายองเนสน่ะขาวๆอ่ะ
มายองเนสผมไม่ขายแล้วครับผมไปดีกว่า <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นผมชอบพี่ไปบายให้กล้องสักนิดนึงฮะ เจอพี่เขาที่ไหนรบกวนอย่าคุยนะฮะเดี๋ยวโดนพี่เขาแกล้งฮะ
อ๋อ มาเลยค่ะพี่อยู่โฟร์ดากอนค่ะมาหาพี่ได้เลย
โฟดากอนขายร้านแล้วครับผมโอเคขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ พี่เขาจ่ายตังค์หรือยังฮะ ยังไม่จ่ายตังค์เลยครับกรรมกร <laughs> แหม่อันนี้เขาเรียกว่าตลกเนียนฮะตลกหยิบของไปเงินไม่จ่าย
เท่าไหร่พี่
20 บาทครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขออนุญาตครับ กลมมากทุกคนกลมมาก
กะทิกับไอ้ดำๆเนี่ย2ถ้วย
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับทานให้อร่อยนะครับขอบคุณครับสู้ต่อไปครับไปเดี๋ยวเราย้ายโลกันดีกว่าไปครับพี่เราเข็นของกันออกไป น้องๆกินไอติมไหมฮะทุกคนถ้าไม่มีคนมาจอดที่เราอ่ะเราก็ต้องเดินไปเรียกเขาให้เขามาทานไปทุกคนน้องๆครับ อากาศร้อนไหมคะ ทานไอติมไหมฮะเฮ้ยพี่เลี้ยงก็ได้นะเห็นแบบน้องๆดูร้อนเฮ้ยหนูจะกินกันหมดเลยเหรอ ขอบคุณนะครับไปเชิญเลยค่ะผมมาทุกคนน้องเขายอมแล้วปกติหนูชอบทานไอติมรสอะไรคะช็อกโกแลตเหรอคะตักยากอะรสอื่นได้ไหมคะ เราเล่น ทั้ง3คนบ๊ายบายกล้องให้พี่หน่อยได้ไหมคะได้เลย มาอยู่ในซอยแล้วเอาเป็นว่าเราจะไปขายไอติมในซอยกันต่อ โอ้ยคุณแม่คุณพี่เขาน่ารักมากเดินมาตั้งไกลบอกเอาแก้วหนึ่งก็ได้นี่ครับลุงทิ้งผมแล้วผมขอเป็นคนยืนเกาะก่อนแล้วครับตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวกลัวคนมันจะแออัด ผมเขินมากเลย ผมไม่เคยทำอะไรขนาดนี้นะผมเขินมากเลยนะเนี่ยขอบคุณนะครับที่อุดหนุนขอบคุณมากเลยครับอะไรนะครับพี่5แก้วเลยเหรอ โอ้น่ารักแล้วก็ใจดีอีก
อ๋อกะทิกับวินิลา
เพิ่มอีก2แก้วเหรอฮะ โอ้ยทุกคนขายดีมากผมช่วยถือไหมผมช่วยถือครับเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้ ไปฮะร้านไหนฮะ ทุกคน <laughs> ผมไม่รู้ผมต้องไปเสิร์ฟให้ใครครับเนี่ย มีคนรับไอติมไหมครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตื่นเต้นครับเขินฮะ เฮ้ย หนังผมจบไปแล้วครับหนังผมจบไปแล้วครับ คุณเข้าใจผมใช่ไหมครับคุณตากล้องนะคุณเขินแทนผมนะครับเนี่ยตอนนี้เรา target เราก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแล้วก็กำลังจะครบเป้าหมายที่เราวางไว้ในวันนี้คือ50แก้ว คนเยอะมากรู้งี้ผมเข้ามาในนี้ตั้งนานแล้วครับทุกคนพี่ ใช่ครับโอ้โห
หนูได้ดูหนูชอบมากเลย
ขอบคุณมากครับ ไปต่อฮะใกล้แล้วใกล้จะบรรลุเป้าหมายแล้วไปครับ ไอติมแก้วนึงเหรอครับเอารสอะไรดีฮะ รสกะทิไอติมรสอะไรคะ อะไรนะ สีขาวเหรอคะสีขาวคือรสกะทินะอุ้ยน้องน่ารักมากเลยครับ น้องทานไอติมไหมครับ หนูทานไอติมไหมคะทานได้นะ
พี่ชื่ออะไรอะครับ
พี่ชื่อปะโอ้
พี่ชื่อปาร์คงั้นหนูชื่อแฟนพี่ปาร์คค่ะ
แล้วก็มีสตรอเบอรี่แก้วนึงนะคะเป็นสองแก้ว
ตอนนี้ลุงเขาเก็บเงินจนงงไปหมดแล้วนะเพราะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับน้องๆนะฮะเดี๋ยวให้น้องๆเขาแนะนำตัวสักนิดนึงน้องน่ารักมากมาอุดหนุนไอติมผมนะฮะอ่ะคนแรกเลยค่ะหนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อเมษาค่ะ
แล้วถ้าชื่อในวงการที่เพื่อนๆเรียกว่า
ซัมเมอร์
ซัมเมอร์อ๋อคือเมษาคือหน้าร้อนไงเขาเลยชื่อซัมเมอร์ชื่อน่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะชื่อแบมค่ะ
มัดจุกด้วยน้องน่ารักมากทุกคนตอนเพื่อนๆเรียกว่าอะไรคะ
ก็เรียกแบม
ไม่มีแบมมี่แบมอะไรเรียกว่าอะไร
ไม่ค่ะแบมบี้ค่ะ
แบมบี้ใช่ไหม
ชื่อจริงค่ะ
เจ๋งแบบเจ๋งมาก ชื่อในวงการเรียกว่าอะไรครับ
หมวยค่ะ
หมวยเออน้องเขาก็หมวยจริงนะหนูคนสุดท้ายแล้วหนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อ
แป๊บนึงขออันนี้เสียงที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เสียงที่ลอยอะ
เสียงที่รอเลยใช่ไหมอ่ะได้เลยค่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพัดค่ะชื่อเล่นจริงๆอ่ะชื่อพัดค่ะแต่ว่าชื่อในวงการเนี่ยชื่ออยากชื่อกีตาร์แต่ตอนนี้
อ่ะฮะ พี่อยากดีดมากเลย
อยากเป็นกีตาร์ให้พี่เล่นค่ะ
โอ้ยไปพี่ว่าไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นานไม่ได้อ่ะฝาก IG สักนิดนึงให้หนูคนเดียวเลยนะเนี่ยอ่ะ
ได้เลยค่ะ
IG อะไรคะ
tuttipat_32272 ค่ะ
โอ้โหละเอียดเปลี่ยนชื่อ IG ค่ะจะได้จำง่ายนะคะรอบหน้า เราเล่นนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วปกติลุงนี่กลับบ้านกี่โมงฮะ
5 โมงครับ
ลุงว่าจะได้กลับก่อน5 โมงไหมดีกว่าตอนนี้เพิ่งยังไม่4 โมงเลยลุงว่าจะได้กลับก่อน5 โมงไหม
เราจะก่อนครับก่อน
ไปต่อฮะใกล้แล้วครับผมไป ผมว่าวันนี้คุณลุงเขาจะได้กลับบ้านเร็วกว่าเดิมทุกคนเชื่อผมนะอีกนิดเดียวขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับทุกคนผมมาช่วยผมซื้อเพื่ออยากให้ผมกลับบ้านแล้วเหมือนผมไม่ได้ช่วยอะไรลุงเขาเลยนะฮะตอนนี้คือถ้าช่วยเนี่ยกลัวจะเป็นภาระละนะฮะ ใกล้หมดแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทุกคนครับวันนี้ก็บอกเลยว่าตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็นแล้ว แล้วก็เราขายนะไอติมได้ประมาณ40กว่าถ้วยใช่ไหมฮะลุงวันนี้ถามความรู้สึกลุงเขาสักนิดนึงลุงฮะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
สนุกครับสนุก
รู้สึกว่าพอมีคนมาช่วยขายแล้วเป็นไงบ้างฮะ
พอขายดีขึ้นนะครับ
จริงๆวันนี้ก็แบบ เอาจริงๆนะผมก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองจะได้มาช่วยลุงขายไอติมไผ่ทองแบบเนี้ยคือเดินเจอปุ๊บคุยเลยลุงบอกอ่ะอยากมาช่วยเข้ามาต้องขอบคุณลุงมากๆก่อนเลยครับอย่างแรกขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ให้โอกาสผมมาช่วยลุงขายผมยอมรับเลยผมไม่เคยทำอะไรแบบเนี้ยมันก็เหนื่อยนะเหนื่อยเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆเนาะแล้วรู้สึกว่าแบบถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะไปทำอะไรที่มันแปลกใหม่ที่ไม่เคยทำยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับผมเชื่อใจป๊ากอย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งลุงฝากช่องผมหน่อยช่องเชื่อใจป๊ากฝากให้ผมหน่อยเร็ว
เชื่อใจป๊าก
นี่จากคุณลุงนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะฮะใน
<laughs>
EP ถัดๆไปว่าผมจะไปทำอะไรที่ไหนแล้วเจอกันนะครับ EP หน้าครับผมบ๊ายบายครับ ลุงบ๊ายบายกล้องหน่อยแล้วลุง